มีรายงานล่าสุดบอกว่าเชลซีจะไม่ขวางทางหากว่าเตียโกซิลวาครับอยากจะกลับไปเล่นที่ฟลูมิเนนเซ่นะที่บราซิลบ้านเกิดของเขา อันนี้เป็นรายงานข่าวจากนักข่าวอย่างแมตต์ลอนะครับบอกเลยว่าเชลซีจะไม่ขวางทางเตียโกซิลวาหากว่าเขาอยากจะย้ายกลับไปเล่นให้กับฟลูมิเนนเซ่ในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้นะครับ เตียโกซิลวาครับเพิ่งต่อสัญญาเพิ่มออกไปอีก1ปีเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาแต่มีข่าวโยงกลับไปแขวนสตั๊ดที่บราซิลบ้านเกิดของเขา ดาวเตะวัย 38 ปีอย่างเตียโกซิลวาครับย้ายมาจากปารีสแซงต์แชร์กแมงครับแบบไม่มีค่าตัวเมื่อ 3 ปีก่อน และเขาก็เป็นผู้เล่นคนสำคัญที่เชลซีไม่อยากจะปล่อยออกจากทีม เพื่อที่จะลดขุมกำลังเมื่อจบฤดูกาลนี้ แต่ยังไงก็ตามครับเชลซีก็จะไม่ขวางทางเหมือนกันหากว่าเตียโกซิลวาเนี่ยแสดงความปรารถนาที่อยากจะย้ายกลับไปเล่นให้กับฟลูมิเนนเซ่บวกกับการที่เลวายโควิลครับจะหมดสัญญายืมตัวที่ไบรตันด้วย มาริซิโอ โปเชตติโน่ครับว่าที่กุนซือคนใหม่ของเชลซีจะพูดคุยเกี่ยวกับอนาคตของผู้เล่นเชลซีทุกคน แต่ในอดีตเนี่ยโปเชตติโน่เองเขาไม่เคยขวางนักเตะที่ต้องการย้ายทีมอยู่แล้วนะครับ ยังไม่ชัดเจนว่าเชลซีจะเรียกร้องค่าตัวสำหรับเตียโกซิลวาหรือเปล่าตอนนี้ต้องบอกว่าเตียโกซิลวาเนี่ยผิดหวังกับผลงานของทีมในฤดูกาลนี้เป็นอย่างมาก หลังตกรอบจากรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับรวมถึงการจมอยู่กลางตารางของศึกคะแนนพรีเมียร์ลีกอังกฤษ จะบอกว่าเตียโกซิลวาคนนี้ยังวิจารณ์เสี่ยท็อดด์โบลี่แล้วก็เบดาดเอ็กบาลีนะครับสองเจ้าของทีมเชลซีว่าเดินแผนผิดพลาดนะครับเสริมทัพนักเตะเข้ามามากมายเกินความจำเป็น โอ้โหก็ประมาณนี้เลยครับต้องมาตามมายาวๆว่าจะเป็นยังไงต่อไป ถ้าอยากจะย้ายกลับไปเล่นที่ฟลูมิเนนเซ่เนี่ยเชลซีก็จะไม่ขวางทางสำหรับเตียโกซิลวานะครับน่าจะลาเชลซีแล้วหลังจบฤดูกาลนี้ไปนะไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาดก็ประมาณนั้นเลยทุกคนเลยครับมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับอนาคตของเตียโกซิลวาก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะขอบคุณครับที่รับฟังนะครับผม